สวัสดีครับ สวัสดีแฟนข่าวฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าว กีฬากันดีกว่านะครับ ตอนเย็นนะ วันที่ สามสิบเอ็ด เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนแล้วนะ ตอนเย็นนะเอ่อมีข่าวอัปเดตนะครับ ข่าวลิเวอร์พูล แมนยู สเปอร์ แล้วก็ทางด้านของเชลซีนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวใหญ่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับ ขายข่าวเท่านั้นนะครับ ฟิออเรนติน่าปัดข้อเสนอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอยืมอัมราบัตนะ ทีมม่วงมหากาพย์ปัดข้อเสนอปีศาจแดงที่ขอยืมตัวกองกลางชาวโมร็อกโก เดอะแอธเลติกนะครับ สื่อกีฬา ดังรายงานว่าฟิออเรนติน่าปฏิเสธข้อเสนอขอยืมตัวโซฟิยานอัมราบัตกองกลางจอมบู๊จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมิดฟิลด์ชาวโมร็อกโกตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับปีศาจแดงมาตลอดช่วงซัมเมอร์นี้ โดยที่ทีมม่วงมหากาพย์เคยออกมายอมรับว่านักเตะต้องการย้าย และทีมกำลังรอข้อเสนอที่เหมาะสม ก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการยืมตัวอัมราบัตมาร่วมทีมมากกว่าซื้อถาวร เนื่องเนื่องด้วยกฎ Financial Fair Play ซึ่งนักเตะเองก็ต้องการย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด โดยทีมแห่งพรีเมียร์ลีกนะครับพร้อมจ่ายค่ายืมประมาณ สอง ล้านยูโรนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเดอะเอเลติกนะครับรายงานว่าฟิออได้ปฏิเสธข้อเสนอของยูไนเต็ดไปเรียบร้อยแล้ว และต้องการปล่อยตัวนักเตะแบบถาวรเท่านั้นนะครับ ก็มาดูมาดูกันนะว่าสุดท้ายนะว่าแมนยูจะยอม จ่ายหรือเปล่า หรือว่ากลัวกฎแบบ Financial Fair Play นะครับ แล้วก็มันเชื่อมโยงกับข่าวนี้นะครับทุกคนครับ ผีนะเบื่อที่จะตื้ออัมราบัตและเล็งบูโน่สองของเยี่ยวนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังมุ่งมั่นการล่าผู้เล่นตำแหน่งกองกลางเบอร์แปดเมื่อตกเป็นข่าวกับชูอัลเนเวสเด็กมหัศจรรย์วัย สิบแปด ปี ค่ายเบนฟิก้า ซึ่งถูกต้องฉายาให้เป็นบูโน่เฟร์นันเดส สองจุดศูนย์ รายงานจากโอโชโก้นะว่ายูไนเต็ดที่ผ่านมาพยายามตื้อโซฟิยานอัลราบัตของฟิออแต่ไม่ได้ข้อสรุปสักทีเรื่องซื้อขาดหรือแค่เช่ายืม จนทางนาโปลีแชมป์เก่าเซเรียอาก้าวมาเป็นคู่แข่งณตอนนี้นะครับ ถึงเหตุนี้นะครับฝ่ายกิจการกีฬาของปีศาจแดงต้องเดินเกมคู่ขนาน ทาบทามดีกรีทีมชาติโปรตุเกส ยู ยู ยี่สิบเอ็ด ขออภัยนะครับ ซึ่งแจ้งเกิดยังเอสตาดิโอดาลุสตั้งแต่ซีซั่นก่อนลงเล่นแล้ว ยี่สิบ เกมในชุดใหญ่ ในมุมมองของเหยี่ยวลิสบอนนะยังไม่อยากรีบขายแข้งลูกหม้อออกไป ต้องการเพาะบ่มฝีเท้าให้สุกงอมอย่างน้อยอีกหนึ่งซีซั่น เว้นเสียแต่ว่าผลงานแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ด่วนตกรอบแบ่งกลุ่มก็ต้องอาจพิจารณาปล่อยช่วงตลาดหน้าหนาวก็ได้ คู่แข่งแย่งซื้อของยูไนเต็ดคือเชลซีที่มียุทธศาสตร์ลงทุกระยะยาวกับผู้เล่นอายุน้อยทั้งยังมีสายสัมพันธ์ดีกับเบนฟิก้าตั้งแต่ซื้อเอนโซหนึ่งร้อยเจ็ดล้านปอนด์ต้นปีที่ผ่านมา อันหนึ่งทีมของเอริก เทนฮากลุ้นได้ยนฝีเท้าของเนเวสอย่างใกล้ชิดก่อนที่จะพิจารณายื่นข้อเสนอซื้อทางการตอนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ หากผลจับฉลากรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนลีกออกมาลงกรุ๊ปเดียวกันเมื่อเบนฟิก้าเป็นทีมวางโถแรกและปีศาจแดงอยู่โถสองนะครับก็รอดูกันนะว่าข่าวนี้นะครับแมนยูจะเอาจริงหรือเปล่านะส่วนตัวผมที่ข่าวนี้มีชื่อเชลซีนะครับผมมองว่าเชลซีตลาดนี้น่าจะปิดไปแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่คว้าตัวทางด้านเด็กแมนซิตี้มานะครับเออก็ ผมว่าแมนยูเดี่ยวๆแล้วแหละตอนนี้เออเชลซีน่าจะปิดตลาดไม่น่าจะเอาอีกแล้วนะครับสำหรับกองกลางนะครับ มากันที่ข่าวใหญ่อีกหนึ่งข่าวนะครับเป็นข่าวลิเวอร์พูลนะครับลือนะครับกราเฟนเบิร์กตกลงสัญญาลิเวอร์พูลได้แล้วนะครับ ลิเวอร์พูลนะเตรียมได้ข่าวดีส่งท้ายตลาดซัมเมอร์ ด้วยเป้าหมายที่ถูกเชื่อมโยงกันมาอย่างนานอย่างไลอันกราเฟนเบิร์กกองกลางดาวรุ่งบาเยิร์นมิวนิก สื่ออังกฤษกระพือข่าวลิเวอร์พูลเตรียมได้ข่าวดีส่งท้ายตลาดซัมเมอร์ด้วยเป้าหมายที่ถูกเชื่อมโยงกันมานานอย่างไลอันกราเฟนเบิร์กกองกลางดาวลุกบาเยิร์นมิวนิกซึ่งล่าสุดผ่านการตกลงสัญญากับลิเวอร์พูลลุล่วงด้วยดี ชื่อของกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับวัย ยี่สิบเอ็ด ถูกเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ท้ายซีซั่นก่อนโดยเฉพาะเมื่อนักเตะเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาต้องการย้ายออกจากบาเยิร์นในช่วงซัมเมอร์ภายหลังเพิ่งย้ายจากอาแจกอัมสเตอร์ดัมเข้าไปแล้วต้องนั่งสำรองเป็นส่วนใหญ่ ตลอดซีซั่นที่ผ่านมานะครับกราเฟนเบิร์กได้เล่นรวม สามสิบสาม นัดเท่านั้นและเป็นตัวจริงในบุนเดสลีกาเยอรมันแค่ สาม เกมถ้วนที่เหลือลงสำรองอีก ยี่สิบเอ็ด เกม แต่อย่างไรก็ตามนะครับจนตอนนี้ตลาดซัมเมอร์กำลังจะปิดทำการ กราเฟนเบิร์กก็ยังไม่ได้ย้ายไปไหนท่ามกลางข่าวที่เป็น ข่าวกับทั้งลิเวอร์พูลแมนยูและอีกหลายทีม กันนั้นนะครับเดลี่เมลปูดรายงานว่ากราเฟนเบิร์กสามารถตกลงสัญญาส่วนตัวกับลิเวอร์พูลได้แล้วทั้งในเรื่องส่วนตัวตัวเลขค่าจ้างและระยะสัญญาที่จะเป็นการย้ายขาดไม่ใช่รูปแบบการยืมตัว ทว่าขั้นตอนที่เหลือคือลิเวอร์พูลต้องตกลงค่าตัวกับทางด้านของบาเยิร์นให้ได้ ให้ทันเส้นตายวันศุกร์นี้โดยคาดว่าทีมเสือใต้จะเรียกร้องที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านยูโรขออภัยนะครับ ทั้งนี้นะครับการปล่อยตัวกราเฟนเบิร์กออกจากทีมในวันปิดตลาดจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อบาเยิร์นกำลังจะได้เจ้าปาลินญากลางตัวเก่งชาวโปรตุเกสมาจากฟูแล่มนั่นเองนะครับก็รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะลิเวอร์พูลจะซื้อทันหรือไม่นะครับเพราะว่าตลาดจะปิด ประมาณเที่ยงคืนของวันนี้นะครับเออเพราะว่าหนึ่งกันยามันปิดแล้วนะน่าจะอีกประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงนะครับนับจากตั้งแต่ที่ผมลงคลิปไปนะมาคอยดูข่าวนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับลิเวอร์พูลกับอัมราบัตเออไม่ใช่ กับเจ้ากับกราเฟนเบิร์กนะครับเออขออภัยนะครับทุกคนครับลิ้นพันกันหน่อยนะทุกคน มากันที่ข่าวสเปอร์กันบ้างนะครับ สั่งเคนห้ามเข้าสนามซ้อมก่อนย้ายทีมนะอันนี้เป็นข่าวที่เป็นดราม่าอยู่เหมือนกันในโลกโซเชียลนะตอนนี้นะครับ เดอะเทเลกราฟนะครับออกมาเผยรายงานว่าสเปอร์สั่งห้ามแฮร์รี่เคนเข้าสนามซ้อมในช่วงไม่กี่ชั่วโมงก่อนนักเตะจะย้ายไปบาเยิร์นมิวนิก หัวหอกวัย สามสิบ ปีนะครับย้ายร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาหลังจากเสือใต้ดำเนินการเจรจาไก่เดทองนานหลายสัปดาห์แต่บทสรุปทุกอย่างจบลงด้วยดี กันนั้นนะครับเทเลกราฟออกมาแฉว่าในช่วงไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่เคนจะย้ายไปเล่นให้บาเยิร์น อย่างเป็นทางการฝั่งไก่เดือยทองได้ตัดเยื่อใยสั่งห้ามกัปตันทีมชาติอังกฤษเข้าสนามเพื่อไปอำลาเพื่อนร่วมทีมรวมถึงบรรดาทีมงานคนอื่นๆหรือเก็บของใช้ส่วนตัวที่เหลืออยู่ ในรายงานยังเผยต่อไปอีกนะครับว่าสเปอร์ตัดสินใจให้เจ้าหน้าที่สโมสรเก็บเข้าของเคนและส่งไปให้นักเตะผ่านบริษัทขนส่งซึ่งถือเป็นการจากลาที่ไม่ค่อยสวยงามนัก ทั้งนี้นะครับไม่ทราบว่าพอสเตโกคูกุนซือคนใหม่ของสเปอร์นะครับมีส่วนรู้เห็นในเรื่องดังกล่าวหรือไม่ ส่วนตัวฝั่ง ส่วนตัวของ ตัวแทนของเคนก็คือเป็นเอเย่นต์ของเคนนะครับให้ความงดให้ความเห็นเรื่องนี้นะ หลังจากรายงานดังกล่าวออกมานะครับแฟนบอลสเปอร์เข้าไปแสดงความเห็นมากมายซึ่งมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว เคนตอนนี้นะครับ อยู่กับสเปอร์มาตั้งแต่ สองพันสี่ ก่อนที่จะพัฒนาผลงานจนกลายเป็นดาวยิงเบอร์หนึ่งของสโมสรแต่ฤดูกาลนี้หัวหอกวัย สามสิบ ตัดสินใจยกระดับด้วยการย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ ผมมองว่าเรื่องนี้ เอาจริงไหมสเปอร์ทำเกินไปนะครับเพราะว่าเนี่ยเคนเนี่ยถือว่าเป็นกองหน้าตำนานสโมสรเรียกแบบนี้เลยก็ว่าได้นะครับแล้วแบบแค่ไป อำลาเพื่อนร่วมทีมกับแค่ไปเก็บข้าวเก็บของนะครับไม่ได้อะคือสโมสรสั่งห้ามก็ไม่งงเหมือนกันนะครับว่าเพราะอะไรนะทั้งทั้งที่เคนอ่ะ ยิงจนเป็นตำนานของสโมสรเลยก็ว่าได้นะครับอันนี้สงสารแฮร์รี่เคนเหมือนกันนะ มาที่ข่าวเชลซีกันบ้างนะครับกาลาเกอร์นะมุ่งมั่นกับสิงห์ไม่สนใจเรื่องข่าวย้ายเลยนะ คอนนอร์กาลาเกอร์นะครับกองกลางของเชลซียืนยันว่ามุ่งมั่นเต็มที่กับสโมสรท่ามกลางข่าวลือเรื่องย้ายออกจากทีมก่อนตลาดซัมเมอร์นี้จะปิด แข้งวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับถูกโยงเรื่องสโมสรก่อนที่จะปล่อยตัวหลังเสริมนักเตะแดนกลางเข้ามามากมายในช่วงปีที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเวสต์แฮมยื่นข้อเสนอ สี่สิบ ล้านปอนด์แต่โดนปฏิเสธในขณะที่สเปอร์กำลังพิจารณายื่นข้อเสนอเช่นกันซึ่งดูท่าทางแล้วเชลซีนะจะพร้อมรับข้อเสนอที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์เหมือนกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับกาลาเกอร์ที่เพิ่งสวมปลอกแขนกัปตันทีม พาเชลซีชนะวิมเบิลดัน สองหนึ่ง ในเกมคาราบาวคัพรอบสอง เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา กาลาเกอร์นะครับแสดงความชัดเจนว่ามุ่งมั่นอย่างเต็มที่กับสโมสรแล้วกาลาเกอร์นะครับก็ยังพูดหลังเกมว่าผมไม่ต้องการหยุดผมต้องการพัฒนาต่อไปช่วยสโมสรต่อไป มันเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในค่ำคืนนี้ก็คือการเป็นกัปตันทีมนะและหวังว่าจะมีช่วงเวลาที่ดีแบบนี้อีกมากมายนะครับ ทุกคนทำผลงานได้ดีแน่นอนว่ามิดฟิลด์ระดับท็อปมากมายที่มาร่วมทีมณตอนนี้ แต่ผมก็เล่นด้วยความมั่นใจอย่างมากมายในตอนนี้ผมรู้สึกฟิตและแข็งแกร่งมากๆมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมกับทีมที่มีความแข็งแกร่งสำหรับฤดูกาลนี้มันสำคัญมากที่จะช่วยให้เราชนะเกมต่างๆผมพอใจกับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำผมอยากพัฒนาต่อไปและช่วยทีมให้ชนะมากกว่านี้นะครับ นี่คือคำกล่าวของกาลาเกอร์นะหลังเกมจบกับเชลซีนะครับก็โอ้โหดูแล้วน่าจะรักสโมสรอยู่พอสมควรนะสำหรับกาลาเกอร์นะครับ ผมว่าถ้าปล่อยไปก็ดีเหมือนกันแต่ถ้าไม่ปล่อยก็ไม่เสียหายนะทุกคนเอาไว้เป็น backup ของไกเซโดแล้วก็เอนโซก็ได้นะครับเออลาเวียก็ได้นะสำหรับกาลาเกอร์แล้วเมื่อคืนก็ไม่ใช่ว่าแย่นะครับสำหรับกาลาเกอร์นะ มากันที่อีกหนึ่งข่าวนะครับเทเวอร์ชาลูบานะครับ สื่อดังกล่าวตีว่าบาเยิร์นมิวนิกสนใจคว้ากองหลังเชลซีอุดแนวรับนะ เดอะเทเลกราฟนะครับสื่อดังออกไปประโคมข่าวว่าบาเยิร์นมิวนิก กำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวเทเวอร์ชาลูบาปราการหลังชาวอังกฤษของเชลซี โทมัสทูเคิลนะครับโค้ชของบาเยิร์นอยู่ระหว่างมองหากองหลังคนใหม่ที่สามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวาและเซนเตอร์ฮาล์ฟ เข้ามาร่วมงานหลังจากเบนจาแมงปาวาแนวรับสารพัดประโยชน์ ย้ายไปเล่นกับอินเตอร์มิลานเรียบร้อยแล้วนะครับขณะเดียวกันนะครับทูเคิลเคยร่วมงานกับชาโลบามาแล้วสมัยที่ยังคุมกับเชลซีและรู้สึกถึงศักยภาพของอดีตลูกน้องเก่าเป็นอย่างดี โดยพร้อมที่จะเปิดฉากทาบทามดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีให้ไปเล่นกับบาเยิร์นก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดตัวลง ปัจจุบันนะครับสถานการณ์ของชาโลบาที่เชลซีก็ไม่สู้ดีนักหลังจากต้องตกเป็นตัวสำรองและไม่อยู่ในแผนการทำทีมของมาริซิโอ โปเชติโนโค้ชคนใหม่ซึ่งการย้ายไปร่วมงานกับทูเคิล ก็เป็นทางเลือกที่เจ้าตัวก็ยังสนใจอยู่นะ สำหรับชาโลบานะครับตอนนี้นะยังมีสัญญาอยู่กับเชลซีจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด และมีค่าตัวราวๆ สิบแปด ล้านปอนด์นะครับ ผมมองว่าถ้าถ้าเชลซีจะปล่อยไปจริงก็แอบเสียดายอยู่แต่ถ้าจะปล่อยอ่ะผมว่าก็ปล่อยได้นะครับเพราะว่าด้วยกฎของการเงินอ่ะด้วยกฎของอ่า เอฟ เอฟ พี นะครับหรือว่า Financial Fair Play นะก็ควรปล่อยอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าชาโลบาเป็นเด็กปั้นของสโมสรแล้วก็ถ้าปล่อยแบบสมมุตินะปล่อยได้สิบแปดล้านปอนด์อะไรเงี้ยก็คือตังจะเข้ากระเป๋าของสโมสรอ่ะ สิบแปดล้านปอนด์เลยนะครับคือแบบไม่มีหักลบอะไรเลยนะครับเพราะว่านี่เป็นเด็กเด็กปั้นนะไม่ได้ซื้อ จากสโมสรไหนมานะครับก็ได้ตังค์ฟรีๆไปสิบแปดล้านนะครับก็มาดูกันนะว่า คืนวันนี้นะครับชาโลบาจะเป็นยังไงนะสำหรับอนาคตของเจ้าตัวนะครับ มาปิดท้ายกันที่ชุดเยือนใหม่ของสิงห์นะครับบันดาลใจจากดนตรีซิตี้ป๊อปนะ เชลซีนะครับเปิดตัวแข่งเยือนฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ออกมาแล้วนะครับซึ่งกระแสตอบรับจากแฟนบอลทางโซเชียลมีเดียไปทางบวกนะแม้โอกาสสวมใส่ใช้งานจริงเฉดสีที่ใช้ จะสังเกตยากตอนค่ำคืนก็ตามก็คือสีมันมืดมัวนั่นเองนะครับ เว็บไซต์อย่างเป็นทางการระบุว่าเสื้อเชลซีออกแบบโดยแบรนด์ไนกี้เลือกสีพื้นหลักสีน้ำเงินเข้มพิมพ์ทับด้วยเฉดสีทะยานที่ตัดกันกับลวดลายเลขาคณิตแบบเพชร คล้ายแสงไฟเลเซอร์จากฟอร์เต้นรำ คือมันได้รับแรง ได้รับแรงบันดาลใจจากชุดแข่งสิงห์บลูต้นทศกวรรษที่ เก้าสิบ และความเย้ายวนใจของแสงไฟคิงโรสแต่มอบความสวยอันโดดเด่นด้วยความล้ำสมัย ก็สวยจริงนะสำหรับชุดนี้นะครับผมมองว่าเป็นชุดเยือนที่สวยแบบชุดชุดหนึ่งเลยนะคล้ายๆอินเตอร์เหมือนกันนะแต่ผมว่าไม่ใช่ว่ะผมมองว่ามันสวยอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ คือเราเห็นอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าใครไม่ชอบอ่ะอาจจะมองว่าไม่สวยแต่พอนักเตะได้ใส่ในรูปที่ผมให้ดูเนี่ยคือมันสวยขึ้นแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนครับสำหรับข่าวเย็นนะถ้าผมพูดเร็วไปผมพูดติดขัดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับผมพยายามจะปรับ ปรับปรุงตัวทุกคลิป ที่ลงนะครับก็ขอให้ทุกคนให้กำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับตอนนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบผู้ติดตามนะครับเยอะมากๆนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณจริงๆนะที่คอย support ผมคอยแนะนำผมนะครับถ้ามีอะไรอยากให้ปรับปรุง ก็คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนน้อมรับที่จะรับฟังความคิดเห็นนะครับสำหรับวันนี้คันปากฟุตบอลขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบายครับ